ทำอย่างนี้ป่ะสวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับเรามาอยู่กับNAGANO NAGANO อันนี้ทำอะไรครับ ไถหว่านและดันด้วยบ่ อันนี้เสร็จยังเนี่ยไปไถนู่นดิบ่ อ๋อเลยครับNAGANO อันนี้ ยี่ห้ออะไรวะยาNAGANO <laughs> โอ้ ไถครับผานหกผานแล้วก็ดันไปด้วย เราไม่สามารถลงไปได้ครับเดี๋ยวดูคุณตาเขาดันก่อนคุณลุง <laughs> ยกนิ้วให้เลยครับ อันนี้แรงไม่แรงเราไม่รู้ครับรู้อย่างเดียวว่า มันเท่ ชื่อของเขาNAGANOนะ <laughs> มีไหม น่าจะหลายปีแล้วแหละ ตัวเล็กแต่แจ๋วครับจิ๋วแต่แจ๋วNAGANOช่วงนี้ช่วงทำนาครับ จะมีรถไถแปลกๆออกมาโชว์ ในโซนอันนี้ในโซน อำเภอเมืองครับ แกดันหรือแกทำอะไรไม่รู้นะ ไม่ได้ไถนะปรับพื้นที่ครับ ปรับพื้นที่จะหว่านNAGANOกี่แรงลูกนี่กี่แรงเดี๋ยวคุยกันก่อน กี่แรงนี่
35ครับ
ฮะ
35
35แรง35แรงครับ
ของที่ลงน้ำได้ดีที่สุด
โอ้ลงน้ำได้ดีที่สุดโอ้แจ๋วNAGANO <laughs> มาจากประเทศอะไรวะเนี่ยประเทศญี่ปุ่นเหรอ ซื้อมานานยัง
อันนี้มันเป็นของผู้ว่า CEO ครับ
อ๋อ35แรง <laughs> โอ้มันสุดยอดอะ น่าจะประหยัดน้ำมันนะพูดถึงอะ เพราะว่าตัวเขาเล็กครับไม่ใหญ่ ย่ำไปย่ำมา อันนี้ไหมอันนี้ต่อไหมนี่ หรือไปไหนต่อไปนู่นป่ะเดี๋ยวไปนู่นต่อเลย โอ้ ขึ้นแบบนี้เลยป่ะ
ใจมันใหญ่
<laughs> สุดยอดสุดยอด เลย โอ้รถค่อนข้างจะเยอะครับ รถเยอะมาก ตามไปครับ จะมีหมาคอยควบคุมครับ <laughs> 6 ผานครับ35แรง โอเค จะชำนาญการนะ ชำนาญการมาก บุกน้ำลุยโคลนครับ NAGANO อันนี้เก็บมุมก่อน เก็บมุม ก่อนจะไถต้องเก็บมุมก่อนครับ ลุยโคลนได้ดีมากเลยครับ สุดยอดสุดยอดไม่มีจม <laughs> ไม่ต้องเอาผานลงก็ได้ ไม่จำเป็นต้องรถใหม่ครับขอให้ลุยน้ำได้ลุยโคลนได้ถือว่าสุดยอด เล่นโคลนเลยครับ เห็นไหม ไม่มีจมครับ โซนนี้ ดินข้างล่างเนี่ยเปรี้ย ถึงตัวเขาจะเก่าครับแต่ก็แรงดีมาก ควันขโมงโฉงเฉงเหมือนกัน <laughs> ไถไปเลย นั่นแหละ <laughs> ปกติรถใหญ่ๆลงไม่ได้นะ จม อันนี้น่าจะเปลืองเชื้อเพลิงเหมือนกันนะเพราะว่า ดินมัน น่วมหมดแล้วมันหนืดมัน เป็นโคลนเป็นตมแล้วครับ NAGANO <laughs> โอ้ โอ้ดูแกไปครับ <laughs> control ใบมีดแบบ ซอยยิกยิกครับ เฮ้ย control ผานดิผานหลังซอยแบบยิกยิก อ่ะ คลิปสั้นๆครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ